ไหม ไหนแขนขวาทางไหนขาขวาแขนขวาทางไหนยกมือขึ้นนี่แหละเวลาขึ้นขาขวาเวลาลงลงขาซ้ายพี่จะทำให้ดูนะ ถ้าใครทำผิดก็คือไม่ต้องไปนะโอเค นี่ค่ะวิธีขึ้นอย่างถูกต้องนะคะจับขึ้นก้าวด้วยขาขวา เวลาลงลงขาอะไรคะขาซ้าย แม่มันก็ต้องปล่อยสองข้างนะคะลงขาเดียวมันก็อย่างนี้สิคะ ใช่ไหม ทำถูกไหมดูทันไหม ถ้าใครทำผิดก็คือที่เราตกลงกันไว้ไม่ต้องไปนะ เมื่อกี้ไม่ให้ไปแล้วทำผิดหมดเลย ชุดนี้ทำต้องทำให้ถูกจะได้ไปกันไป เวลาขึ้นขา
สองประตูสองประตูลูก
ขาขวาเอาขึ้น
ขวาลูกขวาแถวแถว
ปัดปัดปัดไป
สองประตูเลย
พอขึ้นไปแล้วหาที่นั่งให้เรียบร้อยอย่าหยอกล้อกันขณะขึ้นรถ
ขวานะลูกขวาก่อนนะ
จะทำให้เกิดอันตราย
ซ้าย
ขึ้นไปแล้วอย่าหยอกล้อกัน
ก้าวเท้าขวาก่อนค่ะ
จะไม่จำผิดได้ขาไหนขาขวา ขึ้นมาแล้ว นั่งให้เรียบร้อย ขึ้นมาแล้วเห็นป้ายบ่งชี้ไหมคะมีที่อะไรบ้าง นี่คือที่นั่งสำรองพระภิกษุที่นั่ง รองคนพิการที่นั่งสำรองผู้สูงอายุ ขณะขึ้นอยู่บนรถเมล์นั่งอยู่รถเมล์อย่ายื่นแขนยื่นศีรษะออกนอกบริเวณรถจะทำให้แขนขาด ได้รับอันตราย ขณะนี้ จะไปไหนกัน ขณะขึ้นขาไหน
น้องเขาบอกว่าไม่ยื่นแขนยื่นคอได้ไหม
ได้ค่ะได้ น่าถ้าเธอขึ้นมาแล้วเธอทำตามข้อกติกาเราไม่ได้เธอก็ต้องรอที่โรงเรียนนะคะไม่ดัง นะ จำพี่ได้ไหม
คนนึงไม่ได้ไปทั้งคันเลย
ขณะนี้นะคะเราขึ้นมาเห็นป้ายบ่งชี้นะคะ ถ้าเห็นพระภิกษุขึ้นมาปุ๊บเราลุกหรือเรานั่งให้ที่สำรองพระภิกษุเบาะนี้ทำไงคะ นั่งต่อเถอะค่ะ เนาะนั่งต่อเถอะค่ะเนาะพระขึ้นมาก็ให้พระยืนเนาะ น่ะไม่ใช่ไหม ลุกขึ้นนิมนต์ท่านนั่ง นะทีนี้เห็นทีนี้คือที่ สำรองคนพิการเห็นคนแขนขาดขาขาดขึ้นมาแล้วนั่งต่อเถอะค่ะหรือยังไงคะ ลุกขึ้นเห็นตาเห็นยายขึ้นมาที่นี้นะคะ ไปขึ้นดีกว่าตอบได้ทุกคนเลยไปเที่ยวสวนสยามไปลูกพี่ไป
ไปไม่ได้เมื่อกี้ยื่นหัวไปผิดกติกา
มีกติกาลงเหรออ้าวทางนั้นพ่อตกลงเพื่อนทำไม่ได้ยื่นแขนยื่นศีรษะค่ะที่อธิบายอ่ะก็ต้องลงเพราะถึงไม่ให้ไปแล้วเตรียมตัวลงผิดกติกา เนาะ เวลาลงขาซ้ายใครทำไปดูเองใครทำไปถามเองลงใครทำให้เพื่อนไม่ได้ไปลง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  ที่บอกแล้วว่ามีกติกาเวลาลงขาซ้าย ขาซ้าย ซ้าย ขวา ซ้าย นี่คือข้อตกลงกันระหว่างน้องกับพี่ว่า ถ้าเพื่อนร่วมห้องทำผิดกติกาก็คือไม่ต้องไป
ไว้คราวหน้าไว้คราว
เอาไว้คราวหน้าเนาะ ในดังทำผิดกติกาในดังยื่นศีรษะออกไป
ผู้หญิงแถวหนึ่งผู้ชายแถวหนึ่งเลยค่ะ ตั้งแถวเตรียมตัวเข้าห้องนะคะ
อยากรู้ไหมว่าใครทำผิดกติกา ไปถามเองเพื่อนร่วมห้องทำผิดกติกาเลยอดไปเที่ยวสวนสยามเลย
และเราต้องดูฟังพิธีกรเขาบอกนะ ถ้าไม่งั้นทำผิดนะ ไม่ได้ไปไหนเลย นี่เขาเอารถกลับมาแล้ว ฟังเวลาพี่เขาบอกนะคะ ตั้งแถว ผู้ใดทำ